สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องที่ เก้าสิบเอ็ด นะ เรื่องชาวนาซาเรตไม่ต้อนรับพระเยซูคริสต์ก็เป็นเรื่องเราเรื่องที่เราคุ้นเคยนะในมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ ห้าสิบสามถึงห้าสิบแปด นะเมื่อพระองค์เสด็จไปที่บ้านนะครับ เอ่อ ก็มีการตั้งคำถามแหละ เฮ้ย คนนี้ใช่ลูกช่างไม้ไหม คนนี้ <laughs> ทำไม ทำไม เอ่อ ทำไมเขาจึงมาพูดหรือกล่าวถ้อยคำที่ ที่แบบว่า เอ่อ ลูกช่างไม้ไม่สามารถจะพูดได้นะ คนที่ไม่ได้ไม่มีการศึกษาที่จะพูดได้นะครับ พระองค์ก็บอกว่า ในข้อที่ สี่สิบเจ็ด เขาทั้งหลายหมางใจในพระองค์ ฝ่ายพระเยซูตรัสตอบเขาว่าผู้เผยพระวจนะจะไม่ขาดความนับถือเว้นแต่ในเมืองของตนและในวงวานของตนนะครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพระเยซูคริสต์นะครับ ชีวิตของเราเราในในใน เอ่อพระธรรมตอนนี้อาจจะไม่ใช้ไม่ได้ในทุกสังคมหรือทุกบริบทหรือทุกกับทุกๆคน นะบางคนบางบางคนก็ได้รับการยอมรับจากบ้านของตัวเอง นะโอเคบางคนอาจจะไม่ได้รับการยอมรับแต่ว่า เอ่อเราก็เข้าใจว่าเวลาอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ สถานการณ์ต่างๆเอ่อองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มีส่วนในการที่จะให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นที่ยอมรับหรือไม่ นะอันนี้อันนี้มุมหนึ่งมุมมุมเราในฐานะที่ถ้าถ้าเราเป็น เอ่อคนที่ต้องการการยอมรับ แต่มุมกลับกันก็คือว่าเราก็ต้องเรียนรู้ในการ ยอมรับนะยอมรับทุกๆคนที่เข้ามาในโบสถ์เราเหมือนกัน นะถึงเขาจะเป็นคนแบบไหนก็ตามนะไม่ไม่ดูถูกนะไม่ เอ่อไม่เอามาตรฐานอะไรบางอย่างมาเป็นตัววัดว่าเราจะยอมรับเขาหรือไม่ยอม นะครับไม่เอาการศึกษาไม่เอา เอ่อเชื้อชาติไม่เอาอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นตัววัดว่าเฮ้ยเฮ้ยคนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้อะไรแบบนั้นแต่สุดท้ายก็คือต้องยอมรับการ เขาเข้ามาในครอบครัวของเราแล้วก็ยอมรับการร่วมงานซึ่งกันและกันนะครับอันนั้นก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราเราจะต้องให้ความสำคัญกับทุกๆคนที่เข้ามาในในโบสถ์นะ มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็คือว่าถ้าถ้าเราอยู่ในสถานภาพที่ ทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ได้รับการยอมรับ นะทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ได้การยอมรับเรามีท่าทีแบบไหน นะ ก็ต้องกลับมา สำรวจจริงๆว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องไหมเอ่อเป็นประโยชน์ไหมแล้ว เอ่อ ส่งผลอ่ะส่งผลที่ส่งผลที่ดีกับคนรอบข้างหรือไม่ นะถ้าทุกอย่างมันโอเคหมดเราก็ต้องยังต้องยืนหยัดต้องบอกต้องยืนหยัดในการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะเราอยากเรายังจะไม่ได้รับการยอมรับก็ตาม แต่เราก็เชื่อว่าวันหนึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะไม่สูญเปล่า นะถ้าถ้าสิ่งที่เราทำเป็นประโยชน์สิ่งที่เราทำเป็นเอ่อมันจะก่อเกิดผลดีในภายหลังแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะครับก็ให้เรายังยืนหยัดในทำในการทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่ออะไรครับเพื่อโอเคชีวิตเราจะได้รับเกียรติจากพระเจ้าชีวิตสองก็คือว่า สิ่งที่เราทำมันจะก่อเกิดประโยชน์ นะก่อเกิดประโยชน์กับอีกหลายๆคนนะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำเวลาเนี้ยมันจะส่งผลอนาคตกับอีกคนอื่นอย่างไร นะครับหลายคนโอเคเอาง่ายๆนะครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องเริ่มทำอะไรก็ได้แค่การดำเนินชีวิตของเรา นะครับการวางตัวของเราในในโบสถ์ที่เราอยู่เราโอเคไหมเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องอย่างเป็นแบบอย่างหรือไม่ นะครับถ้าเป็นแบบอย่างดำเนินต่อไปครับถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่มีผลนะแต่ผมก็เชื่อว่า ยังมีคนมองนะก็มีคนมองเราทุกๆคนอยู่นะครับ ทุกๆคนเนี่ยก็เป็นคนที่ถูกมอง นะผมก็เป็นคนที่ถูกมองเด็กน้อยก็เป็นคนที่ถูกมองยิ่งเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นคนที่ถูกมอง นะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคนที่ถูกมองเนี่ยเราเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้สมกับ การที่เราถูกมอง นะถ้าเราถูกถ้าเราดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้อง นะเราก็ เอ่อโดนมอง โดนอาจจะโดนต่อว่าว่าอ่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วทำตัวไม่น่านับถือเลยอะไรประมาณนี้ <laughs> เพราะว่าเราก็ถูกมองหรือเรามองเด็กๆจริงๆเราก็ดูมันก็มีวิวัฒนาการนะเราก็ตัดสินอะไรไม่ได้ตอนตอนที่เขาเป็นเด็กแต่ว่าเราก็มองชีวิตของเขาว่าเฮ้ยอ่ะวันนี้เราเติบโตขึ้นเอ่อวันหนึ่งที่ที่เราเคย เคยดูเขาว่าเป็นเด็กๆแต่วันนี้เขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ก็ก็น่าชื่นใจนะนั่นคือสิ่งที่ที่เรายังคงต้องยืนหยัดในการดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้องถึงแม้ว่าใครจะถึงแม้ว่าหนึ่งจะเราจะไม่มีบทบาทอะไรเลยก็ตามนะเพียงแต่เราดำเนินชีวิตให้ถูกต้องเหมาะสม แค่นี้เราก็เป็นประโยชน์ละอย่างที่สองถ้าเรามีบทบาทเรามีตำแหน่งเรามีงานที่ต้องทำ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำจะไม่ได้รับการยอมรับแต่ว่ามันสิ่งมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ก็ให้เรายังยืนหยัดในการทำสิ่งนั้นต่อไป นะมันจะส่งผลเมื่อไหร่เราไม่รู้แต่เราก็เชื่อว่ามันจะส่งผลกับ ใครบางคนอย่างแน่นอนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ